ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวแขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่านนอนนอนหลับสบาย เจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย ลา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  กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลยกลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวกระดึบ กระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวแขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่านนอนนอนหลับสบายเจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย ลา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  กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลยกลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย
สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆนะคะชั้นอนุบาลสามห้องครู แอนนะคะเป็นไงบ้างคะนักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้ฟังเพลงที่ครูให้ฟัง ชื่อว่าเพลงหนอนและผีเสื้อไปแล้วนะคะนักเรียนจะเห็นว่าวงจรชีวิตของหนอนผีเสื้อจากในเพลงได้อธิบายเอาไว้ค่อนข้างจะละเอียดมากเลยนะคะเริ่มจากอะไรคะเพลงว่าไงนะ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้าหนอนตัวใหญ่ลูกใครกันนะอ้าวลูกใครคะเจ้าหนอนลูกใคร ใครรู้บ้างเอ๊เจ้าหนอนนี่มันพ่อแม่มันเป็นใครลูกใครกันนะรู้ยังคะรู้ยัง รู้ยังคะ อ่าเจ้าหนอนเป็นลูกของของใคร ใช่แล้วค่ะเจ้าหนอนเป็นลูกของผีเสื้ออ่าเรียนเก่งแสดงว่านักเรียนตั้งใจฟังเพลงนะคะเยี่ยมมากจริงๆค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่เราเรียนเรื่อง หน่วยสัตว์น่ารักนะคะหลังจากที่ได้เรียนไปแล้วนะคะก็มีกิจกรรมแล้วก็ใบงานที่เรียนได้ทำส่งครูมานะคะแต่วันนี้มันจะมีพิเศษหนึ่งอย่างคือเราจะมีกิจกรรมสร้างสรรค์เกิดขึ้นหลังจากที่ได้เรียนไปแล้วนะคะนักเรียนอาจจะเบื่อเกี่ยวกับการเขียนหนังสือนะคะวันนี้นะคะครูมีกิจกรรมสนุกๆนะคะเราจะมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์โดยการพับกระดาษนะคะพับกระดาษเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาดูว่านักเรียนจะพับกระดาษเป็นอะไรนะคะนักเรียนนะคะนักเรียนมาดูอุปกรณ์นะคะที่ครูแจกไว้นะคะตอนที่นักเรียนมารับใบงานนะคะดูซิอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างนะคะอันแรกเลยก็คือ กระดาษสีนะคะกระดาษสีทุกคนจะได้คนละสองใบนักเรียนเอากระดาษสีของตัวเองมาซิกระดาษสีสองใบยังอยู่ไหมเอามาเลยค่ะกระดาษสีต่อไป อันที่สองก็คือ ก็คือ อ่า กรรไกรนะคะนักเรียนต้องมีกรรไกรที่ครูแจกไปให้นะคะกรรไกรจะอยู่แบบนี้นะคะมีซองใส่เรียบร้อยเลยเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องเก็บใส่ซองแล้วนำคืนครูนะคะกรรไกรเป็นของ ห้องอนุบาลสามนะคะ ที่สำคัญต้องคืนค่ะอันนี้สำคัญมากเลยต่อไป อุปกรณ์ที่ครูแจกไปอันที่สามคือ อะไรคะไหนใครรู้บ้างมันคืออะไร อ่าเล่นตอบถูกนะคะมันคือหลอดดูดน้ำธรรมดาธรรมดานี่เองนะคะหลอดดูดน้ำนะคะอืมต่อไปต่อไปอันที่เท่าไหร่ละ อันที่สี่นะคะอันที่สี่แตรนนี่คือ ปากกาปากกาเมจิกของครูนะคะปากกาเมจิกของครู แต่ครูไม่ได้แจกให้นักเรียนไปนะคะนักเรียนมีสีนักเรียนมีสีอยู่แล้วนะคะสีของนักเรียนก็คือสีสีเทียนให้เรียนใช้สีอันนั้นได้เลยนะคะอ้าวสีของใครยังไม่มีบ้างอย่าบอกนะว่าไม่มีสีครูได้แจกไปแล้วตอน ตอนต้นเทอมเลยสี คนละหนึ่งกล่อง ยังมีอยู่ครบกันไหมสิบสองสีอ้าวเอาละสิเอาละสิบางคนบอกว่าสีของฉัน มีไม่ครบนะคะมีไม่ครบเหลือกี่สี เหลือกี่สี พอนักเรียนสาเหตุที่นักเรียนสีไม่ครบคือ เล่นแล้วทำไมคะ วางเกลื่อนเลยแล้วก็ไม่ค่อยเก็บนะคะตอนนี้เหลือกี่สีเอามาใช้ได้สีเดียวก็ได้นะคะเรียกไปหยิบมาเลยค่ะไปหยิบสีมานะคะเอามานะคะกิจกรรมนี้นะคะให้ผู้ปกครองมาร่วมทำด้วยนะคะมาร่วมทำด้วยกระดาษมีอยู่สองใบนะคะกระดาษที่แจกไปมีอยู่สองใบ ให้นักเรียนให้ผู้ปกครองช่วยทำหนึ่งใบนะคะเมื่อทำเสร็จแล้วเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วให้เรียนออกมาอ่ามาดูซิของผู้ปกครองกับของเราใครทำได้สวยกว่ากันอ่ะลองมาลองทำดูนะคะ อ้าวนักเรียนเป็นไงคะหลังจากทำที่กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ เสร็จไปแล้วนะคะ ได้แข่งกับผู้ปกครองไหมได้เล่นไหมสนุกไหมคะนักเรียนชอบไหมคะกิจกรรมแบบนี้คะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณผู้ปกครองนะคะที่ช่วย ที่ช่วยมาดูแลเด็กๆในวันนี้นะคะดูแลความปลอดภัยนะคะในเรื่องของการใช้กรรไกรนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้า